อ่ะสำหรับคลิปนี้จะพามาสมัคร Canva Creator ในส่วนของ Creator Template ส่งงาน Template สำเร็จรูปส่งขายใน Canva เนาะอ่ะก่อนอื่นก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า Template สำเร็จของ Canva มันเป็นงานประมาณไหนเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกตัวอย่างเนาะตัวอย่าง Template ที่ทำส่งขายใน Canva อันนี้ก็จะเป็นเรา Creator เนาะมาสร้างผลงานแล้วก็ลงขายใน Canva ก็มีทั้งพวกที่เป็นภาพโปสเตอร์ต่างๆเนาะหน้าปก portfolio โลโก้ พวกงานนำเสนอเนาะหรือ Presentation ต่างๆทำใบปลิวทำโพสต์ Instagram ทำเป็นวิดีโอต่างๆนะทำพวกป้ายประกาศทำป้ายเมนูอาหารอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะของการเป็น Creator Template อ่ะอันนี้ก็จะเป็นลิงก์สำหรับในการสมัครเนาะซึ่งลิงก์ตัวนี้ทุกคนสามารถกดเข้าไปที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะเราก็เอาลิงก์ตัวนี้มาให้แล้วเมื่อเราเข้ามาลิงก์ตัวนี้แล้วสังเกตฝั่งด้านขวามือเนาะเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราสนใจเป็น Creator ด้านไหนสำหรับคลิปนี้จะพามาสมัครตัวที่เป็น Creator Template นะแล้วก็กดคำว่า Template เนาะแล้วก็กดคำว่า Apply สังเกตว่ามันจะมีช่อง 2 ช่องให้เราเลือกเนาะช่องแรกก็คือเขาจะให้เรา แชร์ลิงก์ผลงานการดีไซน์ของเราเนาะซึ่งผลงานก็ต้องเป็นเกี่ยวกับผลงานด้านการออกแบบเทมเพลตเนาะการออกแบบกราฟิกต่างๆ ช่องที่ 2 จะเป็นให้เราเลือกประเทศเนาะซึ่งเราก็เลือกไทยแลนด์เนาะสำหรับลิงก์ในการสมัครเนาะก็มีเป็นทั้งลิงก์ portfolio เนาะหรือใครมีเว็บไซต์ที่รวมผลงานไปแล้วก็สามารถเอาลิงก์จากเว็บมาวางได้เลยเนาะหรือใครจะเป็นลิงก์จากเพจโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้ อย่างตัวอย่างเนาะของเราเองอ่ะอันนี้ก็จะเป็นลิงก์ portfolio ของเราเองเนาะซึ่งเราจะรวบรวมผลงานการออกแบบของเราเนาะเอาไปอยู่ใน Google Drive ซึ่งเราก็ทำเป็นโฟลเดอร์เนาะ Template Design และเป็นโฟลเดอร์ที่รวบรวมผลงานการออกแบบ template เนาะซึ่งงานในพอร์ตชิ้นนี้มีทั้งหมด 20 ชิ้นสำหรับขั้นต่ำในการส่งงานเนาะควรมีขั้นต่ำประมาณ 10 ชิ้นเป็นต้นไป แต่ก็ไม่ควรมากจนเกินไปเนาะเราควรคัดผลงานที่เป็นงานที่สวยเนาะมีความคิดสร้างสรรค์ หรือไม่ก็เป็นงานที่มีเอกลักษณ์หรือสไตล์ตัวตนที่ชัดเจนอ่ะอย่าลืมเนาะสำหรับใครที่จะส่งงานผ่านลิงก์ Google Drive อย่าลืมเราต้องเปิดแชร์เป็นสาธารณะด้วยก็คือทุกคนที่มีลิงก์สามารถกดเข้าไปดูได้เนาะเพราะว่ามีหลายคนเนาะที่ส่ง portfolio ไปโดยใช้ Google Drive หลายคนไม่ได้เปิดแบบเป็น Public หรือเปิดเป็นแบบสาธารณะ เมื่อการเข้าถึงมันถูกจำกัดเนาะทีมงาน Canva ที่กดเข้ามาดูลิงก์ตัวนี้จะไม่สามารถดูผลงานของเราได้ ซึ่งทางทีมงานก็จะปัดตกทันทีทำให้เราสมัครไม่ผ่านเนาะดังนั้นอย่าลืมเนาะเวลาส่งลิงก์ในการสมัครเราต้องเช็คให้รอบคอบว่าลิงก์ตัวนั้นอ่ะมันเปิดเป็น Public หรือไม่เนาะทุกคนที่มีลิงก์สามารถเข้ามาดูได้ไหมเมื่อเราเปิดเป็นสาธารณะแล้วเนาะเราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นเอาเวลา Copy ก็ Copy ด้านบนนะแล้วก็ คลิกขวา Copy แล้วก็กลับมาหน้านี้เนาะเป็นหน้าในการสมัครแล้วก็ คลิกขวาแล้วก็กดวางอันนี้ก็เป็นลิงก์ที่เรา Copy มาจากเมื่อกี้ แล้วก็เลือกประเทศเนาะเป็น Thailand โอเค จากนั้นเราก็กดคำว่า apply เนาะเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะในการสมัคร Creator Template เนาะ เมื่อเราส่งไปแล้วเราก็ต้องรอว่าทาง Canva จะส่งอีเมลมาให้เราเนาะถ้าผลงานในพอร์ตของเราผ่านเกณฑ์เขาก็จะให้เราทำในขั้นตอนอื่นๆต่อไป แต่ถ้าผลงานเรายังไม่ผ่านเกณฑ์เนาะทาง Canva ก็จะส่งเมลมาบอกเราอยู่แล้วอะ ดังนั้นเราก็ต้องมาลุ้นว่าเมลที่ทาง Canva ส่งมาจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์มาถามได้เลยเนาะแต่สุดท้ายเนาะ ฝาก TikTok ของเราด้วยเนาะซึ่งลิงก์ TikTok ก็อยู่ใต้คลิปแล้วเนาะสามารถไปกดไปติดตามไป follow ได้